เมื่อสามีประกาศต่อหน้าผู้คนว่าเขาไม่ต้องการภรรยาพิการอีกต่อไป เพื่อหญิงอื่นที่กำลังตั้งครรภ์แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา ความลับของเธอก็เปลี่ยนทุกอย่างและทำให้เขาพูดไม่ออก สามีของเธอยืนอยู่กลางร้านอาหารหรู เสียงพูดคุยเบาๆของผู้คนรอบข้างเงียบลงทันที เขาหันไปมองภรรยาของเขาที่นั่งอยู่บนรถเข็น สายตาของเขาเย็นชาเหมือนไม่มีหัวใจ ฉันเบื่อที่จะต้องดูแลเธอแล้ว เขาพูดเสียงดัง เสียงช้อนกระทบจานหยุดกึก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาสั่นระริกด้วยน้ำตา ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามอง แสงไฟสีทองจากโคมระย้าสะท้อนบนใบหน้าซีเซียวของเธอ แต่เขาไม่หยุด ฉันมีคนใหม่แล้ว เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิ หญิงสาวท้องโตในชุดหรูหรายืนอยู่ข้างหลังเขา เธอยิ้มและลูบหน้าท้องเบา ฮ่าฮ่าหญิงในรถเข็นไม่พูดอะไร เธอเพียงแต่ยกมือขึ้นช้าๆหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าหนังข้างตัว เธอวางมันลงบนโต๊ะกระจกใสเบื้องหน้า เสียงกระแทกเบาๆทำให้ทุกสายตาหันกลับมาที่เธอ เขาขมวดคิ้วเปิดซองออกอย่างหงุดหงิด ข้างในเป็นเอกสารหลายแผ่น เขาอ่านทีละบรรทัด สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย มือของเขาสั่น ปากของเขาอ้าออกเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา หญิงสาวท้องโตขยับเข้ามาใกล้มองดูสิ่งที่เขาถืออยู่ แล้วเธอก็ซีดเผือดในทันที ในเอกสารนั้นเป็นผลการตรวจ DNA เขามองชื่อผู้เป็นพ่อในกระดาษอย่างไม่เชื่อสายตา ไม่ใช่เขา เงียบงันคลืบคลานเข้ามาในร้านอาหารราวกับพายุที่กลืนทุกเสียง เธอยิ้มเล็กน้อยครั้งแรกในรอบหลายเดือน ฉันรู้นานแล้ว เธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น และฉันก็แค่รอวันที่คุณจะทำลายตัวเอง เธอยังจ้องตาเขา แววตาไม่ใช่ความเสียใจอีกต่อไป แต่เป็นความสงบที่แฝงด้วยชัยชนะ เขาหันไปมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างเขา เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย ลูกค้าบางคนเริ่มกระซิบกันเบา ฮ่าฮ่าเสียงจานช้อนกลับมาอีกครั้งแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม เขาโยนเอกสารลงกับโต๊ะ เสียงกระแทกดังกว่าครั้งก่อน เธอยังคงนั่งนิ่ง มือของเธอวางอย่างสง่างามบนตัก เขาหายใจแรงเหมือนพยายามกลืนอะไรไม่ลงคอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาตะโกนลั่น แต่เสียงนั้นไม่มีใครตอบ หญิงสาวท้องโตหันหลังเดินออกจากร้านอย่างรวดเร็ว ส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังชัดเจนในความเงียบ เขามองตามเธอไป เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเหลือใครอยู่ข้างตัวบ้าง เธอหมุนรถเข็นช้า ฮ่าฮ่า เคลื่อนไปยังทางออกอีกฝั่ง ทุกสายตามองตามเธอราวกับเห็นบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ เสียงล้อรถเข็นลากผ่านพื้นสะท้อนกับกำแพงหิน เขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบงัน ไม่มีใครลุกขึ้นช่วย ไม่มีใครพูดแทนเขา ในวินาทีนั้นเองเขาเข้าใจว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะความพิการของเธอ แต่เพราะหัวใจที่เขาเคยเหยียบย่ำด้วยความหยิ่งผยอง เธอหายไปหลังบานประตูไม้สลักลาย ปล่อยให้เขายืนท่ามกลางความเย็นยะเยือกของแสงไฟสีทอง และเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินจะควบคุม เขายืนนิ่ง เหมือนร่างถูกแช่แข็งกลางพายุที่ไม่มีลม เสียงดนตรีในร้านกลับมาดังแผ่วเบา แต่สำหรับเขาทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนโลกทั้งใบปิดหูเขาไว้ เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ที่เธอเคยนั่ง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอยังคงติดอยู่บนเบาะหนัง เขาสูดลมหายใจลึก แต่แทนที่จะโล่งใจ กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบคอไว้แน่น ภาพของเธอในชุดเรียบง่ายสีอ่อน นั่งสง่างามแม้อยู่บนรถเข็น ตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกในหัวของเขา คำพูดสุดท้ายของเธอกระทบจิตใจเหมือนค้อนทุบ ฉันแค่รอวันที่คุณจะทำลายตัวเอง เขานึกย้อนถึงค่ำคืนที่เขาหันหลังให้เธอครั้งแรก วันที่เธอพยายามลุกขึ้นช่วยเขาทั้งที่ขาไร้เรี่ยวแรง วันที่เธอเอาเงินเก็บทั้งหมดไปรักษาแม่เขา วันที่เธอนั่งเงียบๆมองเขากลับบ้านดึกพร้อมรอยลิปสติกบนปกเสื้อ เขานั่งก้มหน้า น้ำตาที่เขาเคยคิดว่าไม่มีเหมือนจะไหลออกมาโดยไม่ตั้งใจ เขาเอามือปิดหน้า โลกทั้งใบของเขาในตอนนี้ เหลือแค่เสียงของความเสียใจ และภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินจากไป อย่างสง่าผ่าเผย ทั้งที่เธอไม่เคยต้องลุกขึ้นยืนเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขานั่งอยู่อย่างนั้นนานนับนาที ไม่มีใครเข้าใกล้เขา ไม่มีใครเอ่ยคำปลอบใจ พนักงานเดินผ่านไปอย่างเงียบเชียบ เหมือนเขาเป็นเพียงเงาในมุมหนึ่งของห้อง ความอับอายซึมลึกเข้าไปในกระดูก ทุกคำที่เขาเคยพูดกับเธอตอกย้ำกลับมาเหมือนเสียงสะท้อนในหุบเขา เธอไม่มีทางหาคนอื่นได้ ไม่มีใครอยากได้คนพิการหรอก ฉันคือคนเดียวที่เธอควรจะขอบคุณ ตอนนั้นเขาพูดด้วยความมั่นใจ ตอนนี้คำพูดเหล่านั้นกลับกลายเป็นแผลที่เขาเองต้องกลืนกิน เขาหันไปมองซองเอกสารที่ยับยุยี่อยู่บนโต๊ะ ชื่อของผู้เป็นพ่อที่แท้จริงนั้นยังคงชัดเจนอยู่ตรงบรรทัดล่างสุด ไม่ใช่เขา มันไม่ใช่เพียงเรื่องการไถ่รถ แต่มันคือคำตอบที่เขาไม่เคยคิดจะตั้งคำถาม เธอเงียบเสมอไม่เคยเถียงไม่เคยโวยวาย เขาเคยคิดว่านั่นคือความอ่อนแอ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว มันคือความอดทนที่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งหมด เสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เขายืนขึ้นช้าๆราวกับแบกรับบางอย่างหนักหน่วง ก้าวเท้าช้าๆไปทางประตู คนในร้านยังคงจ้องมองเขา แต่มันไม่สำคัญอีกแล้ว ข้างนอกฝนเย็นเฉียบ เปียกเสื้อผ้าจนแนบไปกับผิว แต่เขาไม่รู้สึกถึงความหนาว มีเพียงอย่างเดียวที่หลงเหลือในใจเขา เสียงของเธอ ฉันแค่รอวันที่คุณจะทำลายตัวเอง และวันนี้ มันมาถึงแล้ว เขาเดินฝ่าฝนอย่างไร้จุดหมาย รองเท้าหนังราคาแพงชุ่มน้ำจนเสียงก้าวเท้าดังเปียกแฉะ รถยนต์วิ่งผ่านไป น้ำจากถนนสาดเข้าร่างเขาเต็มแรง แต่เขาไม่หลบ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเดินไปทางไหน แสงไฟจากเสาไฟข้างถนนเบลอเลือนในม่านฝน ผู้คนหลบอยู่ใต้ร่มใต้หลังคา มีแต่เขาที่เปลือยเปล่ากับฟ้าครึ้มเหนือหัว ภาพเธอกลับมาชัดเจนในความคิดอีกครั้ง วันที่เขาบอกให้เธออยู่บ้านไม่ต้องออกงานกับเขา วันที่เขาบอกว่าเธอจะทำให้เขาอับอาย แต่วันนี้ เธอคือคนเดียวที่ยืดอกท่ามกลางสายตาผู้คน ส่วนเขา กลับเป็นเพียงเงาในคืนฝนตกที่ไม่มีใครเหลียวมอง เขาเดินไปจนถึงสวนสาธารณะเก่าแห่งหนึ่ง ม้านั่งไม้เปียกชุ่มด้วยน้ำฝน เขานั่งลงตรงนั้น ฟ้าผ่าลงไกลๆแสงวาบสะท้อนในดวงตาที่แดงก่ำ เสียงคำพูดของเธอยังคงดังชัด คำพูดที่เขาไม่เคยคิดว่าเธอจะมีพลังพอจะพูดออกมา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างขึ้นเผยชื่อของเธอในรายชื่อ เคลงเลเล็กน้อย นิ้วมือชื้นน้ำฝนแตะเบาๆไปที่ปุ่มโทรออก แต่สัญญาณไม่เชื่อมต่อ หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เขากัดฟันแน่น เสียงในสายดังว่างเปล่าเหมือนชีวิตของเขาในตอนนี้ ไม่มีคำขอโทษใดที่เพียงพอ ไม่มีเวลาย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว มีเพียงความว่างเปล่า และเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ท่ามกลางเสียงฝนที่ไม่มีวันหยุด เขาวางโทรศัพท์ลงบนตัก ปล่อยให้ฝนไหลผ่านหน้าจอจนดับ สายตาเขาเหม่อลอยไปยังต้นไม้ใหญ่ตรงหน้า ใบไม้ไหวเบาๆตามแรงลมเย็น ทุกอย่างรอบตัวชุ่มไปด้วยความชื้นและความเงียบ ความเงียบที่ไม่ใช่เพียงภายนอก แต่แทรกซึมเข้าไปในใจ เขานึกถึงมือของเธอ มือที่เคยจับมือเขาแน่นในวันที่เขาล้มเหลว มือที่เคยยื่นให้เขาแม้ตอนที่เธอเองไม่มีแรงจะยกขึ้น เขานึกถึงเสียงหัวเราะของเธอ ที่เคยเบาและอุ่นเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิ เสียงที่เขาเคยละเลย และตอนนี้มันหายไปแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าที่มืดมน น้ำฝนไหลผ่านข้างแก้มลงมาตามคาง มันไม่ใช่แค่ฝน มันคือความเสียใจที่ซึมออกมาช้า ฮ่าฮ่าเขาเอามือกุมหัวใจ มันเต้นแรงจนเจ็บ แต่ก็ยังไม่เจ็บเท่ากับความจริงที่เขาต้องยอมรับ เขาคิดถึงคำพูดที่เธอเคยพูดในวันที่เขาไม่ฟัง การเป็นคนดีไม่ใช่แค่การพูดดีในที่สว่าง แต่มันคือสิ่งที่คุณเลือกทำในวันที่ไม่มีใครมองเห็น ตอนนั้นเขาหัวเราะ ตอนนี้เขาเงียบ ไม่มีใครมองเห็นเขาแล้ว แม้แต่เธอ คนที่เคยเห็นเขาชัดเจนกว่าทุกคนบนโลกใบนี้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่เพื่อโทรหาเธอ เขาเปิดอัลบั้มภาพ เลื่อนดูรูปของเธอช้าๆทีละใบ ภาพของรอยยิ้มภาพของดวงตาภาพของความเงียบที่เปล่งประกาย เขาจ้องมองอยู่อย่างนั้น ในความมืด ในสายฝน ในความจริงที่กัดกินหัวใจเขาทีละคำ ฝนเริ่มซาลง ละอองสุดท้ายร่วงหล่นเบาๆบนพื้นดินชื้น กลิ่นดินหอมอบอวลลอยเข้าจมูกเขา สายลมเย็นพลิ้วผ่านร่างกายเหมือนมือของใครบางคนแตะเบาๆบนบ่า เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง เสียงใบไม้กระทบกันแผ่วเบาเหมือนกระซิบบางอย่างที่ฟังไม่ชัด เขาลุกขึ้นจากม้านั่ง เสื้อผ้าเปียกแนบลำตัว แต่เขาไม่รู้สึกหนักอีกแล้ว เขาเดินช้าๆออกจากสวน ผ่านเส้นทางเดิมที่เขาเคยเดินอย่างเย่อหยิ่ง ตอนนี้ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสำนึก ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้าอย่างช้า ฮ่าฮ่าแสงแรกส่องผ่านกิ่งไม้ลงมาบนทางเดินข้างหน้า เขาเงยหน้ามองแสงนั้น ในใจไม่เหลือความโกรธไม่เหลือความเย่อหยิ่ง มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยการยอมรับ เขาไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาสได้พูดกับเธออีกหรือไม่ แต่ในใจลึกที่สุด เขาภาวนาให้เธอมีความสุข แม้จะไม่มีเขาอยู่ในนั้นอีกต่อไป บางครั้ง การสูญเสียคนคนหนึ่ง คือทางเดียวที่จะได้มองเห็นค่าของความรักที่แท้จริง และบางครั้งคำขอโทษที่ไม่ได้พูด คือบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิต เขายิ้มน้อยๆให้กับแสงอาทิตย์ที่เริ่มทาบลงบนถนน และเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เปียก แต่เริ่มแห้งอีกครั้งด้วยแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่